กฎหมาย PDPA นะครับหรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็กฎหมายว่าด้วยข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลต่างๆที่สามารถระบุถึงตัวบุคคลได้ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอายุที่อยู่อีเมล address เบอร์โทรศัพท์นะครับไม่ว่าข้อมูลส่วนไหนที่ไปประกอบกันแล้วเนี่ยจะระบุตัวบุคคลได้ล้วนเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับ กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศไทยจะมีผลบังคับใช้อย่างจริงจังในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านี้นะครับและหากเราไม่ปฏิบัติตามนะครับ โทษเนี่ยก็จะมีทั้งจำและปรับนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินห้าล้านบาทครับ สำหรับฐานในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนอกเหนือจากฐานเรื่องความยินยอมของตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเองนะครับ ก็มีฐานอื่นๆอีกนะครับที่สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ ความยินยอมของผู้ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเดียวนะครับ ฐานแรกคือสัญญานะครับก็คือสัญญาระหว่าง Data Controller กับ Data Subject เจ้าของข้อมูลนะครับฐานที่สองคือฐานเพื่อประโยชน์โดยชอบธรรมนะครับก็คือมีการชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ที่ได้รับจากกับการกระทบกระเทือนสิทธิ์ของข้อมูลของเจ้าของส่วนบุคคลนะครับหากการกระทบกระเทือนสิทธิ์นั้นเนี่ยไม่เกินเลยไปนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับฐานที่สามก็คือฐานปัดป้องภยันตรายสำหรับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับฐานนี้ก็จะใช้มากใน เรื่องวงการทางการแพทย์นะครับโรงพยาบาลนะครับ ฐานที่สี่ก็คือเรื่องกฎหมายก็คือกฎหมายให้อำนาจ Data Controller ในการนำข้อมูลส่วนบุคคลนั้นไปใช้นะครับฐานต่อไปก็คือเรื่องของการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อการวิจัยนะครับและการศึกษาและฐานสุดท้ายก็คือฐานเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับอย่างเช่นการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลโดย สภากาชาดไทยหรือว่ามูลนิธิต่างๆนะครับ การยินยอมนะครับการให้ความยินยอมเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของ Data Subject นะครับลักษณะของการให้ความยินยอมที่ถูกต้องนะครับก็คือจะต้องมีความชัดเจนนะครับก็คือ Data Controller เนี่ยจะต้องแจ้งวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ของการใช้ข้อมูลนะครับ ส่วนบุคคลแล้วก็ในเรื่องของการเก็บวิธีการเก็บระยะเวลาการเก็บการจัดการนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่จะใช้แล้วก็ลบวิธีการลบการโอนถ่ายข้อมูลไปให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับให้ทราบโดยชัดแจ้งแล้วมีการ ให้ความยินยอมโดยชัดแจ้งนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของการให้ความยินยอมเนี่ยนะครับจะต้องมีการแยกส่วนออกจากเงื่อนไขอื่นๆโดยชัดแจ้งเหมือนกันนะครับเพื่อให้ทาง Data Subject เนี่ยเขารับรู้ว่าอันนี้เนี่ยคือการให้ความยินยอมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและสุดท้ายนะครับการให้ความยินยอมนี้จะต้องไม่ถูกผูกมัดด้วยเงื่อนไขนะครับก็คือถ้าเป็นการให้ความยินยอมโดยที่ว่า หากไม่ให้ความยินยอมแล้วจะไม่ได้รับสิทธินั้นนี้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ หน้าที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการรักษาข้อมูลนะครับให้อยู่มีความปลอดภัยนะครับในการใช้นะครับหน้าที่ต่อไปคือการบันทึกการใช้ข้อมูลนะครับเพื่อสามารถตรวจสอบประวัติการใช้ข้อมูลได้นะครับหน้าที่ในการควบคุมนะครับผู้รับโอนข้อมูลนะครับ ท่านสามารถที่จะ ควบคุมการใช้ข้อมูลของผู้ควบคุมข้อมูลนะครับและ control การใช้ได้ นะครับหน้าที่ในการ ลบข้อมูลเพื่อ หลังจากที่หมดครบกำหนดแล้วนะครับตามที่ ใช้ในตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งเจ้าของข้อมูลไว้นะครับแล้วก็หน้าที่ในการแจ้งเมื่อเกิดเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลให้กับสำนักงาน คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของรัฐนะครับทราบนะครับแล้วก็ หากท่านเป็น Data Controller ที่อยู่ต่างประเทศนะครับท่านจำต้องมีตัวแทนในประเทศไทยด้วยนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะ รับรู้นะครับการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของท่านได้ตลอดเวลานะครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะ อัปเดตนะครับข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะ คัดลอกนะครับข้อข้อมูลส่วนบุคคลของท่านได้ตลอดเวลานะครับมีสิทธิ์ที่จะเพิกถอนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะระงับนะฮะการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน และสุดท้ายก็คือหากมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของท่านท่านมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ทันทีนะครับ หลักการเนี่ยนะครับท่านต้องมีระบบในการรักษาข้อมูลปกป้องข้อมูลนะครับไม่ให้ถูกล่วงละเมิดนะครับ และ หลังจากที่ท่านจัดเก็บข้อมูลแล้วนะครับในการใช้ข้อมูลนะครับในแต่ละช่วงท่านจะต้องมีการบันทึกนะครับเพื่อให้สามารถที่จะย้อนกลับมาดูประวัติการใช้ข้อมูลนะครับและการเข้าถึงข้อมูลได้ว่ามีผู้ใดบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับและสุดท้ายนะครับ เมื่อเกิดเหตุละเมิดเกิดขึ้นนะครับท่านมีหน้าที่ต้องแจ้งเหตุละเมิดนั้นไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลโดยทันทีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากท่านมีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง PDPA นะครับท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็ติดตาม Mazars in Thailand Channel ด้วยนะครับ